พบกับนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย กับการพลิกบทบาทเป็นผู้จัดละครสุดปัง คุณเอ๊ะอิศริยาสายสนั่น
ช่วงคนดีสี่ภาค สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว คนดีสี่ภาคของเราในวันนี้ คือนางเอกระดับแถวหน้าของเมืองไทย โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาแล้วกว่า ยี่สิบสาม ปี มีความสามารถในการแสดงและงานพิธีกร จนเป็นที่ยอมรับอย่างกว้างขวาง อีกทั้งเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับเรื่องการศึกษาเป็นอย่างมาก ล่าสุดถึงขั้นจบการศึกษาระดับปริญญาเอกสร้างความภาคภูมิใจให้กับคุณแม่ผู้เป็นที่รัก เคยได้รับรางวัลลูกกตัญญูจากสภาสังคมสงเคราะห์ในพระบรมราชูปถัมภ์และรางวัลพระราชทานเทพทองบุคคลโทรทัศน์ดีเด่น วันนี้จะมาเปิดเผยเรื่องราวชีวิตในสองบทบาท ทั้งการเป็นอาจารย์ และการเป็นผู้จัดละครคนเก่งที่มีความตั้งใจไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรคทั้งปวงพร้อมกับการแบ่งปันประสบการณ์ที่จะก้าวสู่ความสำเร็จในชีวิตอย่างสมดุล ในแบบฉบับหญิงเก่งยุคนี้กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่น ท่านผู้ชมคะและตอนนี้ปอก็นั่งอยู่กับบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคของเราในวันนี้แล้วนะคะ ด็อกเตอร์เอ๊ะอิศริยาสายสนั่นค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยขอแสดงความยินดีกับด็อกเตอร์คนใหม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
่
เย้
ใครจะคิดว่านางเอกสาวสวยวันนี้นะคะ โอ้โห ขยันเรียน เอาจริงๆแล้วเป็นเด็กเรียนตั้งแต่เด็กเลยหรือเปล่าคะ
เป็นสิ่งที่เราคาดหวังมาตั้งแต่เด็ก ไม่เคยคิดว่าตัวเองเป็นนักแสดง เคยคิดแค่ว่าเราอยากเรียน
อืม
เรามีความสุขกับการเรียน เมื่อวันหนึ่งที่เรามีโอกาสเราก็ทำอย่างที่เราต้องการค่ะ
ในขณะเดียวกันเรื่องของการทำงานก็สุดยอดเหมือนกันนะคะ
ค่ะ โอ้ ขอบคุณค่ะ
จากนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากๆ กลายเป็นผู้จัดมือทองเลยนะ ต้องเรียกอย่างนี้เลย
ค่ะ
วันนี้เป็นผู้จัดไปแล้วกี่เรื่องคะ
ค่ะ ปัจจุบันเป็นเรื่องที่ สิบเอ็ด แล้วค่ะ <laughs> รวดเร็วนะคะยังคิดแบบว่า
ว้าวไม่ธรรมดา
อ้าว เราเพิ่งแป๊บๆผ่านมา สิบเอ็ด เรื่องแล้วอะค่ะเจ็ด
โอ้โห
ปีกว่าค่ะ
ไม่ธรรมดาจริงๆ แสดงว่าจะต้องมีเทคนิคมีเคล็ดลับในการทำงาน
ค่ะ
เป็นที่ยอมรับของทั้งผู้ใหญ่ที่ให้โอกาสรวมทั้งแฟนละครด้วย
ค่ะ เอ๊ะ เอ๊ะคิดเสมอว่าตัวเองเป็นคนโชคดีได้โอกาสจากผู้ใหญ่ แล้วเวลาละคร
อืม
on air ปุ๊บก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดี
พอถึงตรงนี้แล้วอยากให้เล่าให้แฟนๆ วาไรตี้สี่ภาคฟังหน่อยว่าคำว่าผู้จัดละครมีหน้าที่บทบาทยังไง
ค่ะ ผู้จัดก็คือเราก็จะมีไอเดียในหัวว่าเราอยากทำ เอ่อ นิยายเรื่องนี้สร้างมาเป็นละคร เราก็จะนำเสนอช่องสถานีนะคะ
ค่ะ
พอสถานีอนุมัติก็มาฟอร์มทีมทั้งหมด เลือกนักแสดง คนเขียนบท ผู้กำกับ ผู้ช่วยทุกอย่างค่ะ
อ่าก็คือเป็นเจ้าของกองละครว่าอย่างนั้นภาษาง่ายๆ
<laughs> ค่ะ ก็ ก็ดูแลกองละครทั้งหมดค่ะ
เสน่ห์ของการเป็นผู้จัดละครคืออะไรคะ
เราได้สานฝันของเราว่าเฮ้ยเราอยากอ่านนิยายเรื่องนี้แล้วเรารู้สึกว่ามันสนุกเรามองภาพนักแสดงคนนี้อยากให้คนนี้เล่นแล้วเราได้ถ่ายทอดตัวหนังสือตรงนี้ออกมาเป็นภาพอะค่ะมันมันมีความสุขที่สุดแล้วค่ะอย่างแรกเราต้องชอบก่อนเพราะว่าเราเป็นคนอ่านถ้าเราอ่านแล้วเราไม่ชอบไม่ตื่นเต้นที่ได้ทำเราก็คงไม่ไปต่อ
อืม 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 ค่ะ
เราชอบคนเดียวก็ไม่พอช่องก็ต้องชอบด้วย
อืม
ทีมงานต่างๆก็ต้องหารือกันว่า สิ่งที่พวกเราชอบเนี้ยคนดูเขาชอบด้วยหรือเปล่าเพราะเราทำให้คนดูเขามีความสุขเป็นหลัก
อืม องค์ประกอบของการเป็นละครเรื่องหนึ่งต้องมีอะไรบ้างคะ
ขั้นตอนมันก็จะเป็นเอ่อ planning จะทำเรื่องอะไรเสนอช่องเตรียมทีมงานเสร็จปุ๊บ วางแล้วว่าเราจะถ่ายเมื่อไหร่ pre-production ไปดู
ค่ะ
location เอา
ไปเลือกสถานที่อ่ะอย่างสถานที่ตอนนี้ที่เรานั่งคุยกันเนี่ย
เลือกสถานที่ ค่ะเนี่ยแหละค่ะค่ะ
ตรงนี้ไม่ใช่บ้านของด็อกเตอร์เอ๊ะนะคะแต่ว่าเป็นในกองละคร
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ ค่ะกองละครเวลาอาฆาตละครเรื่องนี้เป็นยุคประมาณปี
อ่า
สองพันห้าร้อย นะคะเพราะฉะนั้นก็จะมีความเป็นไม้
อืม อืม
ดูซิว่าที่ไหนที่ทำทำงานได้และเข้ากับเรื่องราวการ fitting โปสเตอร์รูปที่ปล่อยไปเชื่อไหมคะว่าเวลาที่ fitting อ่ะเราจะปล่อยรูปไปแค่ สิบห้าถึงยี่สิบ รูปแต่ในการถ่ายทำเอใช้ทั้งหมด
อืม
ห้า ทีมถ่าย
โอ้โฮ
และรูปเนี่ยประมาณเกือบ สองพัน รูป
โอ้โห เรียกว่าละครแต่ละเรื่องกว่าจะออกมาหน้าจอให้เราได้ชมกัน ต้องผ่านกระบวนการมากมาย และต้องใช้ความพยายามอย่างสูง และที่สำคัญเราได้เห็นความรักในการทำงานของคนเบื้องหลังอย่างแท้จริงค่ะ
ตลกมากตอนเป็นผู้จัดเรื่องแรกค่ะพี่ปอมันมีปัญหาแล้วเรารู้สึกว่าเราอะรับมือกับปัญหาได้ไม่ค่อยดีแล้วก็เครียด
อืม อืม
เพราะว่าวันที่สามของการถ่ายทำมันต้องยกกอง แล้วเราใจสั่นเราใจเสียเราคิดว่ายกกองแต่วันที่สามเราคงไม่เหมาะแล้ววันนั้นอะเราก็มานั่งคุยกันกับคุณแม่แม่ก็ถามว่า ไม่โอเคไหมคือแบบให้เลือกที่จะไปต่อหรือหยุดแค่เรื่องนี้สุดท้ายเราก็คิดว่าเฮ้ยปัญหามันก็ผ่านมาได้
เป็นเพราะว่าเรามีเกราะป้องกันทางใจทางความคิดเยอะตั้งแต่เด็กๆหรือเปล่า
ก็มีส่วนใช่ตอนที่เป็นผู้จัดเรื่องแรกๆเอ๊ยังอายุไม่ถึงสามสิบเราก็จะรู้สึกว่าทำไมมันมันไม่เป็นอย่างนี้อย่างที่ใจเราต้องการนิสัยเอ๊เป็นคนที่เวลาเสียใจหรือ เจออะไรมาก่อนก่อนจะเจอเอ๊จะกลัวแต่เมื่อเอ๊เจอปุ๊บเอ๊วิ่งสู้ฟัดเลยค่ะเป็นคนที่ไม่ชอบหนีปัญหาค่ะพี่ปออะไรมาก็ค่อยๆแก้กันไปจะไม่แบบว่า
อืม
หายไปและทิ้งทุ่นให้คนอื่นไม่ใช่นิสัยเลยค่ะ
เคล็ดลับความสำเร็จของด็อกเตอร์เอ๊ะ
ค่ะ ค่ะ
คืออะไร
ความสำเร็จของคนแต่ละคนก็ก็วัดไม่เหมือนกันนะเอ๊ก็ดีใจเวลาคนบอกว่าเอ๊ประสบความสำเร็จอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังรู้สึกว่าเราก็ยังมีอะไรที่เราก็ต้องแก้ไขอีกเราก็เอาทุกคำพูดคำติชมมานั่งดูว่า
อืม
สิ่งที่เขาชมเขาชมเพราะอะไรบางทีอะเราได้รับเสียงชมไม่เยอะบางทีเราก็จะรู้สึกดีแล้วแต่ ถ้าเราทำต่อไปมันอาจจะไม่ดีอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเราก็ควรที่จะเปิดรับคำติสิ่งที่เขาว่าอะไรที่มันไม่ดีก็พยายามปรับปรุงให้มันดีขึ้นค่ะ
อา อืม ฟังแบบนี้ต้องใช้พลังเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย จัดสรรเวลาบริหารเวลาบริหารความคิดจิตใจเรายังไงให้ลงตัวแล้วเกิดความสมดุลได้
ค่ะ ก่อนที่มันจะสมดุลได้มันก็เคยไม่สมดุลมาก่อนช่วงหนึ่งเรารู้สึกว่าโหมันหนักมากก็คือช่วงเรียนปริญญาเอกปีหนึ่งค่ะต้องเรียน
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช
แล้วเราจะทำยังไงล่ะ แต่โชคดีว่าเราได้ทีมที่ดีนะคะ เราก็ไปเรียนก่อนออกมาจากห้องเรียนปุ๊บเราก็มากองได้กองเลิกถึงสี่ทุ่ม เราก็นัดประชุมกับทีมในวันที่เราว่าง แล้วก็แบ่งเวลาหลายคนบอกว่าเรียนปริญญาเอกแบบว่าแล้วทำงานอะไรเงี้ย
ค่ะ
เอ๊ะบอกว่าทำได้ไหมทำได้นะคะ เหนื่อยมากไหมเหนื่อยมาก แต่วันนี้มันลืมความเหนื่อยไปแล้ว เพราะว่าเราทำได้แล้วอะ เอ๊ะเลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น เอ๊ะรับได้ทุกอย่าง เหมือนเรารักใครอะไม่ว่าเขาจะเป็นยังไง เรารับได้ทุกอย่าง และเราพร้อมที่จะแก้ไปกับเขา
เพราะว่า พอมาถึงวันนี้เนี่ยเป็นด็อกเตอร์สมใจแล้วความเป็นอาจารย์ในการต่อยอดแบ่งปันสู่สังคมยังไงบ้างคะ
ค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เอ๊ะไม่สามารถเป็นอาจารย์ประจำได้ แต่อาจารย์พิเศษค่ะวิทยากรที่ไหนเชิญมาเอ๊ะไปเลยนะคะเอ๊ะรู้สึกว่าเอ๊ะอยากตอบแทนอะไร
โอ้ย
แล้วถ้าความรู้ของเอ๊ะมันเป็นประโยชน์อะเอ๊ะเต็มที่มากคือแบบเชิญมาเลยได้เลย ถ้าแบบไม่ติดอะไรหรือไม่ไม่ได้มีข้อจำกัดอะไรเนี่ยเอ๊ะไปให้ได้เสมอค่ะ
ฟังด็อกเตอร์เอ๊ะเล่าให้ฟังนะคะว่าตั้งแต่เป็นนางเอกที่มีชื่อเสียงโด่งดังจนกลายเป็นผู้จัดตอนนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งอย่างที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือการเป็นนักเขียน
ตอนนั้นเอ๊ะเอ๊ะเรียนปริญญาตรีทางด้านกฎหมายนะคะ
ค่ะ
ก็มีโอกาสได้ออก Pocket Book เรื่องผู้หญิงช่างฟ้อง
อืม
มันเป็นการเล่นคำฟ้องในที่นี้คือฟ้องร้อง
อ่า
แต่จริงๆพอแบบให้มันดูแบบว่าดูไม่หนักเกินไปผู้หญิงแบบช่างฟ้องขี้ฟ้อง
อ่า
คือเรารู้สึกว่าภาษากฎหมายบางทีมันมันเข้าใจยาก เราก็เลยรู้สึกว่าอยากทำภาษากฎหมายให้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัว อาจจะเป็นเพราะว่าเราทำงานในวงการสื่อ เราเลยสามารถที่จะแปลงภาษากฎหมายให้มันเป็นภาษาที่คนทั่วไปพูดกันได้
อืม
เป้าหมายของหนังสือเล่มนี้จริงๆ คือไม่ต้องการให้ใครมาทำอะไรเรา เพราะฉะนั้นเราถึงต้องรู้เนื้อหาในหนังสือก่อน เพื่อไม่ให้ใครมาทำอะไรเราได้ค่ะ
ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมคะ
อย่างการยืมเงินอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
บางทีอ่ะมีคนมายืมเงินเราจำนวนมาก แล้วมันไม่มีหลักฐานนะคะ เราไม่สามารถฟ้องร้องเขาได้ แนะนำเลยเป็นเอกสารลายลักษณ์อักษรชัดเจน เขียนเอาได้เลยค่ะยืมเงินวันนี้วันที่เท่าไหร่
อ่าอันนี้
นัดจะคืนเมื่อไหร่อ่ะลงลายเซ็นอ่ะแค่นั้นนะคะ
อ่าซึ่งนี่แค่ตัวอย่าง
ใช่ค่ะ
ในหนังสือผู้หญิงช่างฟ้องนี่มีเรื่องราวมากมายที่จะให้ผู้หญิงดูแลตัวเองปกป้องสิทธิของตัวเองใน
ค่ะ มีเยอะ ใช่ ใช่เพียงแต่ว่าหนังสือเล่มนั้นก็จะออกมาประมาณหนึ่งแล้วนะคะ อาจจะต้องอัปเดต
มุมมองของด็อกเตอร์เอ๊ะที่มีต่อผู้หญิงไทยในสังคมไทยปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ เอรู้สึกชื่นชมค่ะ รู้สึกดีที่เราได้อยู่ในสังคมที่สามารถที่จะแสดงออกได้อย่างเต็มที่ เพราะว่าเราเราเป็นคนที่เติบโตมาในครอบครัว <laughs> ที่คุณแม่เป็น single mom อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเห็นคุณแม่ก็จะ
อืม
active ทำนู่นทำนี่แล้วเราก็จะคุ้นเคยว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะ ที่ถึงเราจะเป็นผู้หญิงแต่เราก็ทำอะไรได้เหมือนที่ผู้ชายคนอื่นเขาทำได้
และและที่สำคัญวันนี้ก็เป็น working woman ซึ่งเป็นไอดอลของสาวๆหลายๆคนเลย
อ่า อ่า ค่ะในมุมของเอ๊ะเวลามีคำชมอะเอ๊ะรู้สึกดีใจมากเลยนะ แต่เราก็คิดว่า เราก็ทำในสิ่งที่เรามีความสุข เรารู้สึกว่าทุกวันนี้เราจะทำอะไรเราก็รู้สึกว่าเราเลือกแล้วมันเหนื่อยกายนะแต่ใจเรามีความสุขเหลือเกินค่ะ
ค่ะ แล้วมีความฝันเกี่ยวกับความรักบ้างไหมคะ
จริงๆไม่เคยฝันเรื่องความรักเลยค่ะพี่ปอบ้านเราจะไม่ได้มานั่งพูดกันว่าอย่ามีแฟนนะลูกห้ามเลยจะกับเอนะคะคุณแม่ไม่พูดเพียงแต่ว่าเราก็ใช้ชีวิตอยู่แบบนี้จนเราก็อยู่ต่อไปเรื่อยๆแล้วมันก็โอเคไหม
อ๋อ เออ อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเออืเราก็อยู่ได้ของเราอะค่ะ
ม จนถึงวันนี้นี่ก็เลยมองเรื่องของการมีคู่ชีวิตหรือความรักนี่คือเป็นมุมมองที่แตกต่าง
ค่ะ ความ ในหลายๆครั้งชีวิตเอ๊ะค่ะจะเป็นชีวิตที่ อาจจะไม่ค่อยได้เป็นเหมือนทุกคนที่เขาแบบมาตรฐานที่ว่าเรียนต้องเรียนอย่างนี้จบอย่างนี้แต่งงานอย่างนี้อะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยเป็นแบบนั้นเพียงแต่ว่า
อืม
ไม่มีคือรอบข้างรับได้ในสิ่งที่เราเป็นเราก็เลยรู้สึกว่าแค่นี้ก็พอแล้วอะค่ะ
โอ้โฮ ฟังแบบนี้แล้วสาวๆหลายคนที่ยังไม่มีแฟนเนี่ยอุ่นใจได้เลยเพราะว่ามีเพื่อนแล้วนะ
ค่ะ
มีเพื่อน
ใช่ค่ะ
อย่างไรก็ตามค่ะ คนเราจะประสบความสำเร็จหรือมีแง่คิดมุมมองอะไรก็ตามแต่มักจะต้องเกิดจากแรงบันดาลใจก่อน
ค่ะ
แรงบันดาลใจส่วนใหญ่เกิดจากอะไร
ค่ะ อยู่ที่คุณแม่ค่ะเพราะว่าอยากให้คุณแม่มีความสุขคือตั้งแต่เรื่องเรียนเป็นสิ่งที่ที่เรารู้สึกว่าเวลาเราทำอะไรได้คุณแม่จะไม่ใช่คนที่แบบชมแบบว่าลูกเก่งไม่ค่ะแต่ว่า
อืม อืม
แววตาเขาว่าทำให้เรารู้ว่าเขามีความสุข
อื ม ปกติแล้วแสดงความรักกับคุณแม่บ่อยไหมคะ
โอ้แบบทุกวัน
ทำยังไงบ้าง ทำยังไงบ้าง
หอมแก้มกอดไม่ทำนี่จะรู้สึกว่า
โอ้
เราลืมอะไรไปอะไรเงี้ยคือเพราะว่าเราผูกพันกันค่ะพี่เราก็ไม่ได้ความเป็นผู้หญิงมันแสดงออกได้เต็มที่อยู่แล้วค่ะ
อืม แต่ว่าหลายคนเขาเขิน ต้องเริ่มต้นยังไงดี แนะนำหน่อย
อืมถ้าคนที่ไม่เคยทำแรกๆอาจจะสัมผัสก่อนเอ้ว่าสิ่งที่สัมผัสเนี่ย คนที่รักเวลาสัมผัสมันมันมีคุณค่ามหาศาลค่ะพี่แบบเวลาเราเหนื่อยอะไรแค่จับเนี่ยแบบซึ้งแล้วแรกๆมาอาจจะแบบเกร็งๆกันบ้างแต่เอ้ว่าทำไปบ่อยเดี๋ยวชิน
อืม ฟังแบบนี้แล้วชื่นใจจริงๆเลยนะคะแล้วปกติแล้วเนี่ยแบ่งเวลาสำหรับการทำงานกับเรื่องของการปฏิบัติธรรมธรรมะเข้าวัดเข้าวายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะเอ๊จะเป็นคนที่ชอบเข้าวัดก็คือเข้าไปไหว้พระเสร็จก็ไปให้อาหารปลาเพราะเอ๊มีหลานใช่ไหมคะเอ๊ก็รู้สึกว่าอยากปลูกฝังให้เขาแบบว่าเอ่ออยู่กับธรรมชาติรู้สึกว่าเข้าวัดเนี่ยรู้สึกคุ้นเคยอะค่ะพี่แล้วก็มี
เออ ค่ะ อืม
สิ่งที่ยึดเหนี่ยวทางใจของเราส่วนในเรื่องของปฏิบัติธรรมอาจจะปีหนึ่งครั้งหนึ่งสองปีครั้งหนึ่งแต่เรารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีเพราะทำให้เราเข้าใกล้แบบสิ่งที่สงบจริงๆอะ
อืม นิยามของผู้หญิงที่ชื่ออิศริยาสายสนั่นค่ะ
เป็นคนที่ภายนอกอาจจะดูแบบว่าดูนิ่งๆธรรมดาธรรมดาแล้วก็ดูบางมุมก็หลายๆคนก็จะติดภาพของความที่เล่นละครที่ไม่ไม่ค่อยแข็งแรงแต่จริงๆแล้วเอ๊ว่าลึกๆเอ๊เป็นคนที่เข้มแข็งแล้วเราเป็นนักสู้มากๆเรารู้ว่าไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราพร้อมที่จะแก้แล้วมันผลออกมาเป็นยังไงถ้าเราแก้ด้วยตัวของเราเองเรารับได้ทุกอย่างค่ะมันก็เลยจะไม่กลัวค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะ ทั้งหมดนี้คือตัวตนของนักสู้ตัวจริงนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเป็นหญิงร่างเล็กบอบบางแต่หัวใจยิ่งใหญ่มากๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพลังอยู่ภายในพลังชีวิตความคิดและสติปัญญา
ค่ะ
และทั้งหมดนี้จากใจบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาคที่เราภาคภูมิใจ ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ
และทั้งหมดนี้คุณเอ๊ะได้สะท้อนให้เราได้เห็นว่ามนุษย์ทุกคนต่างแสวงหาความสุขและความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน ชื่อเสียงหรือความรัก ล้วนแล้วแต่สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต ส่วนใครจะได้ดังที่หวังบ้าง ก็ขึ้นอยู่กับความพยายามของแต่ละบุคคล อันเกี่ยวเนื่องกับการอบรมสั่งสอนจากครอบครัวและสิ่งแวดล้อมมาตั้งแต่วัยเยาว์ ซึ่งส่งผลต่อความคิดจิตใจ และแนวทางในการดำเนินชีวิตอย่างยิ่งและนี่คืออีกหนึ่งตัวอย่างของด็อกเตอร์เอ๊ะที่มาสร้างมุมมองให้กับเราได้พิจารณาเพื่อหาสูตรสำเร็จให้กับตัวเอง เพื่อการมีชีวิตที่มีความสุข สำเร็จและสมดุล ขอชื่นชมยกย่องบุคคลต้นแบบคนดีสี่ภาค ด็อกเตอร์อิศริยาสายสนั่น